สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน อ่าอยากจะออกมาถามเพื่อนๆนะครับ ในกรณีที่ ยอด sub ของเราเนี่ย ยอด sub ยอดผู้ติดตามเนี่ย มีคนติดตามเยอะแล้วเนี่ย มีคนติดตามเยอะแล้ว สมมุติคืนนี้มีผู้ติดตาม หกร้อยสี่สิบ เช้ามาเหลือ หกร้อยสามสิบสาม กรณีนี้มันมันมันคืออะไรครับเพื่อนๆช่วยตอบช่วยคอมเมนต์มา อ่าพูดสู่กันฟังหน่อยครับ อยากรู้ว่า มันเป็นยังไงมันคืออะไรยังไง แล้วก็ พอมาตอนสายๆผมได้มีผู้ติดตามเข้ามา เข้ามาในในระบบนี่แหละ ก็คือมีผู้ติดตามเข้ามาอีก อ่าหกร้อย หกร้อยอ่า สามสิบแปดคน หกร้อยสามสิบแปดคน แล้วอยู่ๆมาประมาณสักอ่า อ่าสิบสี่นาฬิกา ช่วงเย็นเนี่ยสิบสี่นาฬิกา ยอดผู้อ่า ติดตามลดลงเหลือหกร้อยยี่สิบแปดเฉยเลย กรณีนี้ มีใครเป็นแบบนี้มั่งครับผม อยากจะได้คำแนะนำหรือ เพื่อนๆแต่ละคนเป็นไหมครับ เพราะว่าผมถามคนหลายๆคนแล้วเขาบอกว่ายอด sub หายบางคนบอกขึ้น หนึ่งพัน subscribe แล้ว กำลังจะออกมาขอบคุณเพื่อนๆ ไปไปมาๆยอด sub เหลือแปดร้อยกว่า ก็คือผมถามหลายคนแล้วก็มีแต่คนบอกว่า ยอด sub หายได้ยังไงไม่รู้ก็คือยัง เป็นที่ระบบล่มหรือยังไงหรือ อ่า มีกรณีที่คนออกจากการดูหรือยังไงผมก็ไม่เข้าใจเนาะ ก็ยังจะออกมาถามเพื่อนๆคนที่มียอด sub เยอะหรือ อ่าคนที่มีความรู้ทางด้านนี้ครับผม ก็อยากให้มาแนะนำให้หน่อยว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือเป็นที่ระบบหรือเป็นยังไง ก็สอบถามหลายๆท่านแล้วเขาก็บอกว่าเป็น อ่า กฎใหม่ของ YouTube หรือเปล่า หรือเป็นอะไรที่ อ่าเราต้องดูคลิปให้จบไหม การที่เข้าไปดูคลิปคนอื่นหรือนู่นนี่นั่นต่างๆเป็นระบบใหม่หรือเปล่า การที่ เขาเรียกอะไรเราไปติดตามคนอื่นเนี่ยแต่ไปดูคลิปเขาแป๊บเดียว YouTube ก็เลย อ่า โละ ผู้ติดตามเราออกโละระบบนี้ออกหรือยังไงผมก็สอบถามหลายคนบางคนก็ตอบมาแบบนี้ครับก็อยากรู้จาก ข้อมูลจากหลายๆท่านที่ทำ YouTube มา ก่อนหน้านี้หรือทำมาผู้ยอดผู้ติดตามเยอะเนี่ยก็อยากได้ข้อมูลตรงนี้ว่า กรณีนี้เราจะต้องทำอย่างไร กรณีนี้ อ่า เราจะต้อง อ่า ดูฝึกฝน การทำ ยอดผู้ติดตามได้อย่างไรว่า จะให้คงที่หรือ ให้มีผู้ติดตามที่ดีขึ้น ช่วยแนะนำหน่อยครับสำหรับคนที่ทำ YouTube มานานๆฮะสำหรับคนที่มีความรู้ทางด้าน YouTube นะครับ ขอ แนะนำมาในคอมเมนต์นะครับผม ก็อยากจะทราบข้อมูลตรงนี้หน่อยเพราะว่า ถามหลายๆท่านแล้วนี่คือ ยังได้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนนะฮะยังได้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนอยากจะสอบถามไปยังผู้ที่มีความรู้ทางด้าน YouTube ก็ขออ่า ฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่มีความรู้ทางด้านนี้ครับ ก็ฝากคอมเมนต์มาเยอะๆหน่อยครับจะได้เข้าไปศึกษาเข้าไปอ่า ไปดูไป ทำตามระบบว่ามันคืออะไรยังไงผมผมจะได้ศึกษาและ อ่าลองเข้าไปทำตาม ทุกท่านที่ที่กำลังทำอยู่นะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากอ่าคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อย อยากจะเข้าไป ศึกษาดูว่า มันคืออะไรครับบางทีมัน ยอดยอดยอดมันลงลงเยอะเลยเราก็ไม่รู้มันมันมันคืออะไรยังไง ยังไงก็ฝากหน่อยนะครับผม